สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้า มาพ้อกันแม่ทิพย์อีกแล้วแม่ทิพย์พาเข้าสวนอีกแล้ว เก็บถั่วจ้ะ ถั่วเก็บถั่ว เก็บถั่วสิเก็บไปนึ่งแม่จ้ะมื้อแลง นึ่งก็แซ่บด้วยจ้ะถั่วนี่ มันเป็นถั่วฝรั่งจ้ะมันเป็นหน่วยบ่ยาว มันจะเป็นหน่วยกลมๆจังซี่จ้ะ แต่ว่านึ่งก็แซ่บหรือเฮ็ดแบบ ตำก็แซ่บจ้ะ ถั่วนี่ มันจะหวานไหมจ้ะ ดกเด้อจ้ะเพื่อนๆดกดกเด้อนี่ มันความดกของเขาจ้ะ ถั่วดก นี่จ้ะ เก็บถั่ว เก็บถั่วแล้วก็สิไปเก็บไอ้นั่นนำจ้ะเพื่อนๆ เก็บไอ้ แครอทไหมจ้ะไปนึ่งใส่กัน แซ่บ แครอทกับนึ่งแซ่บจ้ะ สดๆใหม่ๆนึ่งแซ่บจ้ะ มันดกดกเลยจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย ดกสุปีอะจ้ะถั่วนี่ดกสุปี ดกทุกปี มึงเนี่ยจ้ะความดกของเขา เดี๋ยวไม่น้องมึงใกล้ๆ แม่นหมดเด้อจ้ะพุ่นนะ แม่นหมดจ้ะความดกเด้อจ้ะพุ่นนะ พุ่น แม่นหมดเด้อจ้ะนะ พุ่น พุ่นจ้ะ มีแต่ถั่ว กะเก็บตัวนี้แล้วก็สิไปเก็บเอาแครอทไปถอนแครอทนำ แม่ทิพย์มาไอ้ ใบมันปกคลุมแห้งแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยมาไอ้ ตัดใบเขาออกแม่จ้ะ ตัดใบเขาออกมันแบบว่ามันคุ้มเกินบัดที่นี่หนูมันมาอยู่มันมาหากินแม่จ้ะ มึงติจ้ะ ความดกของเขา แม่ทิพย์ก็เลยตัดใบออกตัดใบล่างเขาออกแม่จ้ะ ให้มันเหลือแต่ทางเทิงเพราะว่ามันคุ้มแห้ง ปกติแม่ทิพย์ก็เฮ็ดจังซั่นแหละจ้ะแต่ว่า ปีนี้หังบ่ค่อยได้เฮ็ดเด้อบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดหยังกับข้าว หน่วยงามงามเด้อจ้ะ ว่าสิเก็บบ่หลายเด้อจ้ะแต่ว่าเห็นมันก็แบบอดบ่ได้แหม ว่าสิเก็บเอาแต่แค่พอไปนึ่ง เห็นก็อดบ่ได้คือเก่าแหมจ้ะ เนี่ย มึงบัดนี้มึงทางนี้จ้ะ ถั่วเป มึงเนี่ยจ้ะ ดกดกคือกันพุ้นนะ พุ้นนะ ดกคือกันจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย แม่ทิพย์ผัดบ่มักกินเด้อ ไอ้ผู้เพิ่นให้พันธุ์แม่ทิพย์มาเนาะ เพิ่นว่ามันแซ่บ เพิ่นว่ามันแซ่บ ตำก็แซ่บ เพิ่นว่ากินสดๆก็แซ่บ เพิ่นว่า บัดแม่ทิพย์มากินผัดบ่แซ่บแหม แม่ทิพย์ว่า <laughs> แม่ทิพย์ว่ามันเป็นไอ้ผิวเขาอะจ้ะ ผิวเขามันบ่เรียบแหมจ้ะ ผิวตัวนี้อะ ผิวตัวนี้มันจะเป็นหยาบๆ ผิวข้างนอกเป็นขน คือขนน่ะแหมจ้ะ แต่ว่าผิวไอ้ม้วนตัวนี้นี่ ม้วนตัวในมือแม่ทิพย์นี่ มันจะเป็นผิวลื่นๆนะ มันคนละอย่างกัน มัน ก็แม่ทิพย์สิบ่ค่อยมัก เนี่ย แม่ทิพย์พอแล้วล่ะจ้ะ ตัวนี้ เห็นบ่จ้ะ บัดนี้ก็สิไปเก็บไอ้แครอทนำ ก็หลายเติบแล้วจ้ะ สำหรับนึ่ง นี่ มื้อนี้จ้า มันบ่อึดเด้จ้ะ มันดกดกเด้จ้ะ แต่ว่ามันก็ดกทุกปีแหละจ้ะ มึงจ้ะ มึงม่วนนี่มึง บัดนี้พอปลูกแล้วแหมจ้ะ ปลูกแล้วผัดสิบ่มักกินเด้ บัดทีนี้เนี่ยจั่งซี้ แม่ทิพย์ลองกินมึงสองสามเทื่อ แม่ทิพย์ก็เลยบ่ค่อยกินจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ พุ้นน่ะ แม่ทิพย์ก็เลยเซากิน ดกพร้อมนะจ้ะ มึงดกพร้อม มึงเขาขึ้นใหม่ มึง ตัวร่วงก็ร่วงไป ตัวขึ้นก็ขึ้นไปจั่งซี้นะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ไป มึงความดกของเขา พุ้นนะจ้ะ ตัวเป็นดอกอยู่ก็มีจั่งซี้จ้ะ มันเป็นสองสายพันธุ์นะ ถั่วอยู่นี่ มึงเม็ดเขา เม็ดเขาเป็นเม็ดใหญ่ๆแหมจ้ะ แม่ทิพย์เลยว่าแม่ทิพย์สิเอาไว้แบบว่า ไว้กินเม็ด แกะกินเม็ดเขาแบบต้มหรือเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเป็นซุปเป็นหยังกินจั่งซี้จ้ะ เม็ดเขานี่ เพราะว่ากินสดแล้วลองกินมึงแล้วบ่ผ่านจ้ะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นน่ะเพิ่นว่า โอ้ย แซ่บ เพิ่นว่าถั่วฉันแซ่บนะ เพิ่นว่า บัดมากินแล้วมันบ่แม่นจ้ะ มึงติเลยจ้ะ ถั่ว ตัดออกนะจ้ะ เพราะว่าตัดให้มันโล่งแหมจ้ะ มึงมันขึ้นพุ้นนะ พุ้นนะ มึงติ มันเป็นดอกก็เป็นพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้น มันปกคลุมเลยจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยตัดออก ตัดออก มึงบัดทีนี่เห็นตั้งแต่ถั่วเด้อ บัดทีนี่พุ้นนะ มึงติเลยจ้ะ มึงพุ้นน่ะ หน่วยน้อยๆ เป็นหน่วยน้อยเต็มอยู่จ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ พุ้นน่ะ หน่วยน้อยเต็มอยู่ ป๊าด จั่งใด๋จั่งงามแท้ แม่ทิพย์นะ งาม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 จ้ะ มึงแล้วมันเพลินแหมจ้ะ เพลินอีหลี มึงเนี่ยจ้ะ เพื่อนๆ พุ้นน่ะ ตาอ่อนซ้อนมึงเนี่ย จะเป็นอันนี้อยู่จ้ะ พุ้นน่ะ เป็นหน่วยน้อยอยู่แหม เป็นหน่วยน้อยอยู่ หน่วยบ่ทันได้ใหญ่ จั่งซี้ ตำกะแซ่บอยู่จ้ะ ม่วนนี่ตำแซ่บอยู่ เลาะสวนคือเก่า หาเก็บผัก นี่แหละจ้ะ หาเก็บผัก ปลูกผักกินเอง มึงเนี่ยพุ้นนะ พุ้นนะ ก็ว่าแต่พ่อได้จ้ะ หังมือหังเด็ด เด็ดอยู่เรื่อยจ้ะ พุ้นถั่ว มึงเนี่ยแหละพี่น้อง พุ้นนะ ถั่ว ม่วนนี่อันใหญ่ พุ้นนะ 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 เลาะสวนเก็บผักคือเก่าจ้า มึงเนี่ยจ้ะ พุ้นนะ ถั่ว ถั่วเด้อจ้ะ นี่ถั่ว บ่ธรรมดาจ้ะ บ่ธรรมดา พุ้นนะ ปลูกถั่ว ปลูกผักกินเองจ้ะ บ่อยากแนวอยากแนวกินจ้ะ นี่จ้ะ พุ้นนะ สวยงามมากเลย แม่ทิพย์เห็นแล้วแม่ทิพย์ก็อ่อนซ้อน พุ้นนะจ้ะ โอ้ย นี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆ มึงเนี่ยพุ้นนะ เอาจ้า ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า